สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง CarCrafted วันนี้เรามีเครื่องจักรหนักรุ่นใหม่ล่าสุดที่น่าตื่นตาตื่นใจมานำเสนอให้กับทุกคนครับ นี่คือ Caterpillar D12 Bulldozer ปี 2026 รถแทรกเตอร์ดันดินระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในรูปลักษณ์ที่ดุดัน แข็งแกร่งและทันสมัยมากยิ่งขึ้นพร้อมเทคโนโลยีล้ำอนาคตที่ออกแบบมาเพื่อรองรับงานก่อสร้างระดับโลก Caterpillar D12 รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับการดีไซน์ภายนอกที่ดูทรงพลัง ตัวรถใช้โทนสีขาวมุกเงางามสะท้อนแสงในทุกมุมมองราวกับเครื่องจักรจากโลกอนาคตฝากระโปรงด้านหน้าดีไซน์ใหม่หมด มีเส้นสายที่เฉียบคมแต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Caterpillar ไว้ได้อย่างชัดเจนไฟหน้าถูกติดตั้งแบบ LED 2ชั้นให้ความสว่างสูงในการทำงานกลางคืนหรือในพื้นที่มืด พร้อมด้วยเทคโนโลยี Vision Assist ที่ช่วยให้ผู้ควบคุมมองเห็นสภาพรอบด้านได้แบบ 360 องศา ขุมพลังของ D12 2026 นั้นไม่ธรรมดาเลยครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Cat C 32 Generation ล่าสุดให้กำลังสูงสุดกว่า 1,000 แรงม้าแรงบิดสูงทำให้สามารถผลักดันวัสดุหนักๆ หรือดินแข็งๆ ได้อย่างง่ายดายระบบไฮดรอลิกได้รับการปรับปรุงใหม่ทำงานแม่นยำและตอบสนองรวดเร็วมากขึ้น ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมกว่า 15%และยังสามารถใช้ร่วมกับน้ำมันเชื้อเพลิงชีวภาพตามมาตรฐานใหม่ได้อีกด้วย ห้องโดยสารก็ถือเป็นอีกจุดเด่นที่น่าประทับใจ มีการออกแบบให้กว้างขวางและเงียบสงบ พื้นที่ควบคุมติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ พร้อมระบบควบคุมด้วยเสียงที่รองรับหลายภาษา รวมถึงภาษาไทยผู้ควบคุมสามารถสั่งงานฟังก์ชันพื้นฐานด้วยเสียงได้ทันที เช่นการปรับความเร็ว การเปิดระบบอัตโนมัติ หรือการตรวจสอบสถานะเครื่องจักร ระบบอัตโนมัติใน D12 รุ่นใหม่นี้ก็น่าทึ่งเช่นกันมีฟีเจอร์ Auto Blade Control ที่ช่วยปรับระดับใบมีดให้เหมาะสมกับพื้นผิวอัตโนมัติ ลดความผิดพลาดจากมนุษย์และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบ GPS และเซ็นเซอร์ LiDAR ที่ช่วยในการทำแผนที่พื้นที่ก่อสร้างแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้ควบคุมสามารถเลือกเส้นทางการดันดินได้อย่างแม่นยำ ระบบความปลอดภัยก็ไม่ได้น้อยหน้า มีการติดตั้งกล้องรอบคันเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง และฟีเจอร์แจ้งเตือนอัจฉริยะที่คอยเตือนเมื่อมีความเสี่ยงจากความร้อนสูงหรือน้ำมันต่ำ ทำให้มั่นใจได้ว่าเครื่องจักรตัวนี้สามารถทำงานได้ในทุกสภาพแวดล้อมโดยไม่ต้องกังวล สำหรับการบำรุงรักษา Caterpillar D12 ปี 2026 ได้รับการออกแบบให้ดูแลง่ายขึ้น จุดบริการถูกจัดวางอย่างเป็นระบบ และมีระบบวิเคราะห์สถานะเครื่องผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบสภาพของเครื่องจักรได้แบบเรียลไทม์ โดยไม่ต้องรอช่างเข้าตรวจเช็คหน้างาน นอกจากนี้ยังมีแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ และดาวน์โหลดคู่มือหรือวิธีการใช้งานต่างๆ ได้ด้วยตัวเอง Caterpillar ยังมีระบบศูนย์ช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงสำหรับลูกค้าที่ใช้ D12 โดยเฉพาะ Caterpillar D12 Bulldozer 2026 จึงไม่ใช่แค่รถแทรกเตอร์สำหรับงานหนักธรรมดา แต่มันคือนวัตกรรมแห่งอนาคตที่รวมเอาความแข็งแรง ความแม่นยำ และเทคโนโลยีอัจฉริยะไว้ในคันเดียว สำหรับผู้รับเหมาหรือบริษัทก่อสร้างในไทยที่ต้องการประสิทธิภาพสูงสุด D12 ตัวนี้คือคำตอบครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง CarCrafted ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้า สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง CarCrafted วันนี้เรามีเครื่องจักรหนักรุ่นใหม่ล่าสุดที่น่าตื่นตาตื่นใจมานำเสนอให้กับทุกคนครับ นี่คือ Caterpillar D12 Bulldozer ปี 2026 รถแทรกเตอร์ดันดินระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในรูปลักษณ์ที่ดุดัน แข็งแกร่งและทันสมัยมากยิ่งขึ้นพร้อมเทคโนโลยีล้ำอนาคตที่ออกแบบมาเพื่อรองรับงานก่อสร้างระดับโลก